ไวๆจ้ะ เป็นอาหารที่ว่าเร็วที่สุดง่ายที่สุด แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ เข้าครัวจ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อขี้คร้านอีกละจ้ะ มื้อหนึ่ง มาทำไข่ลาวากันจ้ะ สามฟอง น้ำอย่าให้มันร้อนเกินไปเด้อจ้ะ ต้มมาม่าให้พ่อบ้าน เพราะว่าเป็นมื้อขี้คร้านจ้ะ กวางตุ้งลวกจ้ะ นิดหน่อย เพราะว่าฝรั่งบ่ค่อยมักกินผักไทยดอก บรอกโคลีก็บ่ได้ซื้อมา เป็นน้ำไข่นี่แหละจ้ะ โอเค แล้วก็สิลวกเพราะมันสลบ ไปนอกน้ำเย็น โอเคจ้ะ หม้อเดิมแต่น้ำใหม่จ้ะ เอาสามห่อเลย แต่ก็บ่ถือว่าเป็นเมนูขี้คร้านเด้ เพราะว่าเฮ็ดประณีต ประณีตประนอม เป็นบะหมี่แห้งเลยจ้ะ บะหมี่แห้ง เทียมเจียวจ้ะ น้ำตาลจ้ะ เอารสต้มยำใส่เข้าไปนำจ้ะ ซองหนึ่ง โอเค <laughs> พริกไม่ใส่ โอเค แล้วมันสิมาลวกหมูจ้ะ ตอนนี้เขาก็สิลวกหมูเลยเด้อจ้ะ อย่าลวกนานเด้อ เดี๋ยวมันสิเหนียว กินแห้งๆ ลวกนานมันเหนียวอีหลีเด้อ โอ้ย อากาศร้อนฝนบ่ตกผักตายแท้ละ ช่วงนี้ผักกำลังงอกกำลังงาม ฝนบ่มา ได้หดน้ำ โอเค ปิดไฟจ้ะ ต้องลวกนาน ส่วนว่าเรื่องเพิ่นสิปรุงอะเนาะเพิ่นก็สิบ่ปรุงดอกเพราะว่าเฮาใส่น้ำตาลไปแล้ว ฝรั่งกินอีหยังก็สิบ่ค่อยปรุงดอกเด้อจ้ะบ่คือคนไทย คนไทยนี่ปรุงตะพึดตะพือละ ก็เป็นอันว่า เสร็จสรรพเรียบร้อย บ่มีหยังซับซ้อน ซ้อนซับ เรียบร้อยจ้ะ แค่ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า